ไม่เลยสองขวัญได้นะสองขวัญก็ยันถามเนี่ยนะเฮ้ยขวัญสองขวัญสองขวัญก็ยันถามเบิร์ดไม่ลงต้องตีทุกครั้งเลยเหรอต้องให้เขาเบิร์ดให้เลยเพราะว่าถ้านมแบบนี้จะเหียดอากาศไงแต่ถ้าเป็นนมแม่ไม่ต้องแต่บางทีก็ไม่ออกบางทีก็นอนเขาก็เบิร์ดของเขาเอง นี่ครนี่ดีใจจังประสบความสำเร็จแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอัสตินค่ะสวัสดีค่ะแค่เนี้ยเดียวะล่ เลี้ยงง่ายค่ะปุชเลี้ยงเขาไวในเรือเลี้ยงครับโอ้ยน่ากลัวมากเลี้ยงง่ายจริงเลยวะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนอีกนะเจเจถ้าเขาโตหน้าเขาจะเปลี่ยนเป น้าก็เหมือนใช่ลูกกูเป็นพาทิดเลยมีตัวหนังน้าก็เหมือนพาทิตเลยไม่ไม่เขามีเหลี่ยมมีอะไรของเขาเดี๋ยวก็ยืดแต่เขาโคงแล้วน่าจะประมาณนี้แหละมันเป็นหลายคนละตอนเด็กประมาณนี้โตขึ้นมาก็คล้ายๆกันบางคนเปลี่ยนเลยนะเจ๊ติดใช่ไหมโอ้ให้สองวันนี้สองนะคะลูกเจจให้สองค่ะสองเลยลูกออกมาเลยวยูนี้ เขอยากเห็นนั้นนะเนาะหยุดตาแป๊บแล้วเลยยังไม่เห็นเห็นแบบต้องใกลจมากๆ ไม่มีอ่ะเพราะคนช่วงนั้นก่อนคิดมากหละคนเขาไปเรียนเทคโนโลยีอ่ะอืมอืมแล้วที่มาแล้วที่มาที่มา Foam pads. I wanted to show those to you. And I got a, a wheel that hooks my drill and the various foam pads. Um, yeah, as long as it's a, a DA, you know, it's alternating. You know, you know, it's not standing so like You know, I well, done a few nights before. Regular. Four, regular things. I was watching videos and and they're using a five-inch disc and I think I have a seven inch mm -hmm. and they just go up and then fifty percent over that.